สบายดีพี่น้อง <laughs> มารอบค่ำเด้อมื้อนี้เด้อ แม่พันธุ์สิมา ห่อเฮียนห่อขนมบะจ่างพี่น้อง บะจ่างแม่พันธุ์เห็นในคลิปหั้นนะเพิ่นใช้ใบเตยเนาะเพิ่นใช้ใบเตยห่อ แม่พันธุ์ก็เลยต้องทดสอบว่าสิสามารถเฮ็ดได้หรือบ่ แม่พันธุ์สิห่อได้บ่น้อใบเตยหลังบ้านก็หลายหลายพี่น้อง มื้อนั้นก็ทำข้าวลอดช่องเนาะ มื้อนี้สิลองมาห่อขนมบะจ่างลองเบิ่งพี่น้อง แม่พันธุ์ก็ใช้ข้าวเหนียวนี่แหละ ไปผัดๆคั่วๆใส่ซี้นหมูใส่กุ้งใส่แครอทใส่ถั่วหน่อยหนึ่งหอมหัวใหญ่กระเทียม คั่วๆๆๆเข้าไปพี่น้อง <laughs> หน้าตาออกมาประมาณนี้ แล้วบัดนี้ แม่พันธุ์ก็สิมาลองเรียนห่อลองเบิ่งว่า สิเฮ็ดได้คือเพิ่นบ่น้อ เห็นในโทรศัพท์ก็ว่า เป็นตาห่อได้อยู่พี่น้องเอ้า ลองเบิ่งเด้อนี่เด้อ <laughs> จักสิห่อ หน้าตาออกมาแบบใดพี่น้อง จักห่อออกมาได้หรือบ่ ทดสอบ แม่พันธุ์ก็ใช้ข้าวเหนียวผัดๆๆ เฮ็ดคือข้าวผัดนี่พี่น้อง ขออนุญาตใช้มือเด้อ เพราะว่ายังบ่คล่องพี่น้องยังห่อบ่เป็น แม่พันธุ์ก็ยังห่อบ่เป็น ลองเบิ่งเนาะว่าสิห่อรอดหรือบ่ หน้าตาสิออกมาแบบใด ข้อยสิห่อเป็นบ่น้อ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อทดสอบเบิ่งพี่น้อง ลองบ่รู้ บ่เรียนก็บ่รู้อีก สิรอดบ่ ตักอันนี้ใส่เข้าไปอีก เห็นในคลิปเห็นใน YouTube พี่น้อง เห็นเพิ่นเฮ็ดน่ะนะ แม่พันธุ์ก็อยากลองห่อลองเบิ่ง แม่พันธุ์ก็อยากทดสอบ มันสิขึ้นมาท่าใดบัดนี้หึ โอ้สิรอดบ่เนาะ เป็นรูปเป็นทรงให้บ่เด้เนาะ มาพี่น้อง ตายๆออกมาเป็นบะจ่างหรือบะเจิ่งเด้อบัดนี้เด้ <laughs> โอ้ อ้าย ออกมาหน้าตาดีเติบพี่น้อง ขออนุญาตเด้อ แม่พันธุ์ขออนุญาตใช้หนังยางก่อนเด้อเพราะว่าสิมาเอาเชือกฟางมัดๆๆนี่คือสิยังบ่รอดพี่น้องเพราะว่า จับก็ยังบ่ทันได้เป็นเลย ตายๆ <laughs> ร่วง ว้าว ออกมาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย ออกมาแบบนี้ จักว่าใช้ได้อยู่บ่จักเนาะ หน้าตาแบบนี้พี่น้อง แม่พันห่อได้ ได้เด้นี่น่ะ น่าจะได้เนาะ แต่รสชาติน่ะสิแซ่บหรือบ่น่ะบ่ฮู้ แต่ว่าห่อออกมาได้ประมาณนี้ เห็นในคลิปเพิ่นใช้เชือกฟางมัดๆ เคียนๆ แต่แม่พันคือสิบ่ทันได้ถนัด ก็เลยลองเอาหนังกระติกหัดเบิ่งก่อนพี่น้อง บะจ่างใบเตย เดี๋ยวเราก็สิไปนึ่งเนาะ ลองเบิ่ง เอ้า อีกรอบ ขอขอบคุณเด้อ ทุกๆ คนที่เข้ามาชมคลิปแม่พันทำกิน แม่พันก็บ่มีคลิปอิหยังดอก ทำกับข้าวกับน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ดีใจหลายทุกๆ คอมเมนต์ที่เข้ามาค่ะ ดีใจในทุกคอมเมนต์ที่เพิ่นเข้ามาทักทายเนาะ ดีใจเด้อที่มีคอมเมนต์เข้ามา บ่แม่นว่าบ่ดีใจ น้องใหม่ก็ถ้าลุ้นอยู่แม่พัน มีคอมเมนต์เข้ามาอีกแล้วเด้นี่นะ เจ้าไปตอบแล้วบ่ แม่ก็บอกว่าตอบ เดี๋ยวแม่พันสิไปตอบ นี่นะ บะจ่าง ปกติก็ห่อแต่ข้าวต้ม มื้อนี้เฮียนห่อ เฮียนห่อบะจ่างมาเบิ่ง สิออกมาท่าใด แม่ใช้มือเด้พี่น้องเอ้ย แต่ก็ล้างสะอาดแล้วละ ยังบ่ถนัดเนาะ ออกมาท่าใด ยังไม่ถนัดเลย เฮียนห่อครั้งแรก บ่เคยห่อจักเทื่อ ทดสอบ ทดสอบ ออกมากันก็ได้ สิรอดอยู่บ่เนาะพี่น้อง เพิ่นห่อน่ะ เพิ่นก็ห่อตรงๆ นะคะ เบิ่งเพิ่นน่ะ แต่ที่เฮามาห่อนี่ที่เป็นเบี้ยวพี่น้อง น่าจะได้อยู่จ้ะ <laughs> ออกมาเป็นแบบนี้ เอาสองรอบแล้วกันเนาะ ยังรู้ พี่น้อง <laughs> เข้าท่าอยู่เด้เนาะ แต่รสชาตินี่บ่ฮู้ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บ เบิ่ง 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 แม่นห่อได้สองอันแล้ว บะจ่างแม่พัน <laughs> สิกินได้หรือบ่ บ่ฮู้ เดี๋ยวต้องมาชิมนำกันอีกรอบหนึ่ง สะออนใบเตย ใบเตยงามแฮงอยู่หลังบ้าน โอ้ย หลายคัก ก็มีผู้เพิ่นมาขออยู่พี่น้อง เพิ่นก็ให้ทุกคนนั่นแหละที่มาขอน่ะ แต่มันก็ยังหลาย มันหลายแฮงเนาะ เฮากินบ่หมดดอก ใช้บ่หมดดอก ใครอยากได้ก็มาเอาเด้อ อนุญาตมาขอได้ ให้เลย ปกติมีงานนี่ก็เวลามีบุญมีศีลเนี่ยเพิ่นก็มาขอพี่น้อง มาเฮ็ดข้าวต้มขนม ไปใส่หั้นแหละให้มันหอม แม่พันก็ให้ทุกคนนั่นแหละ แม่ใหญ่ดอกผู้ปลูกก็ บ่แม่นแม่พันปลูกดอก ผู้ปลูกไปอยู่ทุ่งนาพู้นแหละ ยัดเข้าไป ขอขอบคุณทุกๆคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งแม่พันเด้อ พันก็ดีใจแล้ว มีผู้คอมเมนต์ มีผู้เบิ่งขึ้นมา ตอนนี้ก็ได้เท่าใดหนอ 125 คนเนาะพี่น้อง ตอนแม่พันเบิ่งนะก็ โอ้ย ดีใจเด้ มีคนเบิ่งเฮาอยู่เนาะ ทีแรกนึกว่าสิมีผู้ใดเบิ่งเด้พี่น้อง กัดเข้าไปก่อน ห่อเข้าไปพี่น้องเอ้ย หลายห่ออยู่เด้นี่นะ แม่พันก็ลองมาใส่อัน ลองห่อเบิ่งว่าสิห่อเป็นหรือบ่ ทดสอบว่าซั่น ลองทดสอบมันก่อน โอ้ย แนมก็บ่เห็นเนาะ กล้องอะเนาะ อันนี้ สั่นบัดหนึ่งเด้อ <laughs> อ้าว เห็นแต่มือ บ่เห็นหน้าอีกแล้ว อ้าว เห็นหน่อยหนึ่ง อ้าว ถอย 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 มาเร่งต่อ ทุกอย่างคือการเรียนรู้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เฮ็ดก็บ่รู้ บ่ลองก็บ่เป็น เพิ่นว่า ลองเบิ่ง แม่พันก็มักกินเด้ขนมบะจ่างนะ อยู่กรุงเทพฯเพิ่นก็ห่อแซ่บๆเนาะ แต่มาบ้านเฮานี่หายากอยู่เด้อ บ่มี แต่เพิ่นก็ใช้ข้าวเหนียวนี่แหละเฮ็ด เอาไปจั่งนั้นละ ทดสอบ ทดสอบ สิรอดอยู่บ่เด้ ลองดู แวบ ไปให้อยู่บ่กัน โอ้ เนาะ บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งง่ายๆ แต่มันว่าห่อนี่ยากเลย แม่ โอ้ย สิได้ห่อบะจ่างไปทำบุญแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ห่อได้แล้วคิดว่า อื้อหือ หน้าตาบะจ่างแม่พัน ดูดูทุกคนดูดู <laughs> อาจจะใช้ได้อะเนาะ ใช้มือผล หลายๆอันเติบไปเด้ จะหยิบให้เบิ่ง แต่ว่าแม่พันสิเป็นหนึ่ง จะมาซีมอีกรอบหนึ่ง นี่คือหน้าตาบะจ่างใบเตย หวังว่าคือสิแซ่บอยู่เนาะ <laughs> ทดสอบ เห็นในคลิป เบิ่งในคลิป โอ้ สิคักๆ เนาะว่ะ ไปลองมันกันเด้อว่ะ สิลองไปลองเฮียนห่อมันก่อนว่ะ เพื่อว่าได้เฮ็ดได้ห่อ ไปใหญ่ไปทำบุญเนาะ อาจสิห่อข้าวต้มขนมบ้านเฮาก็ได้เนาะ ห่อในรูปทรงแบบนี้เนาะ เพราะว่าเฮาต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ เพราะเฮามีใบเตยหลาย จักหน่อยนี่ก็สิมีบุญเด้อพี่น้อง บุญหยังแหละ ห่อข้าวสากเพิ่นนี่ ของประเพณีลาวเฮา ก็ต้องห่อข้าวต้มขนม แม่พันธุ์ก็สิใช้ใบเตยนี่แหละ ห่อขนมเพิ่น ห่อท่านี่แหละพี่น้อง เข้าท่าขนาดเลย สุดยอดเลยห่อแบบนี้นะ ทั้งหอมด้วยเนาะ หอมด้วยนะ เพิ่นกำแน่นๆ เนาะ สมพอเพิ่นจั่งกำแน่นๆ เพราะว่าคันบ่แน่นแล้วเพิ่นสิหลุดออกมาเนาะ แม่พันธุ์ก็กำแน่นๆ เนาะเพิ่น บางอันก็ห่อง่าย บางอันก็ห่อยากเด้อ โอ้โห บะจ่าง น้องไม้ มาเบิ่งแม่ห่อดูลูก แม่ห่อขนมบะจ่างเป็นแล้วได้นี่ได้ <laughs> ของเก่งเฮียนพี่น้อง ห่อได้อยู่ได้ หน้าตาก็น่าจะใช้ได้อยู่ได้เนาะ จะแซ่บหรือบ่น่ะบ่ฮู้พี่น้อง แนมก็บ่เห็นเนาะ ห่อได้หลายอันเติบแล้วพี่น้อง <laughs> แม่พันธุ์ก็ห่อบะจ่างอยู่หลายอันอยู่ได้ อันนี้ได้ ใกล้สิเสร็จแล้วนี่นะ เพราะว่าทดสอบเบิ่งบ่หลายปานใดพี่น้อง แม่ก็ย้านห่อบ่เป็นเนาะ ย้านว่าเฮ็ดแล้วมันห่อบ่ได้ เห็นในโทรศัพท์ก็จัดการเลย เห็นในยูทูบเพิ่นเฮ็ดนะ คือสิคักๆ แม่ว่า โอ้ ใบเตยนี่มีประโยชน์หลายเนาะว่า ห่อขนมก็ได้ บัดบุญบ้านเฮานี่สิได้ไปห่อข้าวต้มผัดเด้อพี่น้องเอ้ย สิได้ใช้ใบเตยแหละ สิบ่ได้ใช้ใบตองบัดนี้แหละ เพราะว่าเพิ่นก็ห่อได้เนาะพี่น้องเนาะ ใบเตยนี่ก็บ่ฮู้มาก่อนว่าใบเตยสิห่อบะจ่างได้ เห็นในโทรศัพท์ก็ฟ้าวมาเฮียนเลยพี่น้อง แม่ก็เลยว่า เอ้า ให้ทุกคนมาลุ้นนำกันเบิ่งดูว่าแม่พันธุ์สิห่อได้บ่น้อ สิห่อออกมาเป็นบะจ่างอยู่บ่น้อ ก็ยากเติบอยู่เด้เบิ่งว่า แต่ก็ห่อออกมาได้นะ ห่อหลายอันต่อไปคือสิงามขึ้นนะพี่น้อง โอเคอยู่เด้เนาะ โอ้ หลายอันละ
อยู่หลังก็เป็นผู้สาว
<laughs> หน้าตาประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ แม่พันก็ห่อได้หลายอันแล้ว ตัวนี้น่าสิเป็นห่อสุดท้าย เดี๋ยวสิเป็นนึ่ง สิมาให้น้องใหม่ชิมเบิ่งว่า <laughs> รสชาติบะจ่างแม่พันเป็นจั่งใดน้อ แนวบ่เคยเฮ็ด เคยกินแต่บ่เคยเฮ็ด แต่ก็ผัดๆ คือเขาผัดเลยพี่น้อง จัดการไปเลยแม่ก็ใส่ผงพะโล้อยู่เดะ เพิ่นบอกว่า ใส่ผงพะโล้ด้วยนะ เพิ่นว่า แม่ก็ใส่เข้าไป ผัดรวมกันไปเลย น้องใหม่น่ะบ่เคยกินดอกพี่น้อง กับบ่าวมิงอะ ลูกชายน่ะก็บ่เคยกินดอก เดี๋ยวสิให้เพิ่นซิมเบิ่งว่าเป็นแนวใด แล้วแม่สิไปนึ่งแม่ก็ เพิ่นเก่งเนาะพี่น้องเนาะ ในโทรศัพท์นี่นะ เพิ่นผู้ห่อข้าวต้มขนมนี่เฮ็ดได้หมดทุกอย่างเลย เราบ่เป็นเราก็ต้องเรียน เรียนนำเพิ่นผู้เป็นเนาะพี่น้อง แต่เราก็สิเป็นคือกัน เฮ้ย รู้สึกว่าสิไวขึ้นแหน่แล้วเดะพี่น้อง <laughs> ออกมาอีกแล้วหนึ่งอันบัดนี้ อุ้ย หลายๆ ห่อเลยเด้อพี่น้อง หลายๆ ห่อแล้ว พี่น้อง หลังจากที่แม่พันห่อแล้วเนาะ บะจ่างแม่พันก็เสร็จสิ้นพี่น้อง ห่อได้เฉย หน้าตาก็แม่ประมาณนี้แหละ นี่ๆ แต่รสชาติยังบ่ฮู้เด้อ แต่ห่อก็ออกมาก็งามเติบอยู่ จากคนเฮียนห่อใหม่นะพี่น้องเนาะ แม่พันก็บ่เคยห่อจักเทื่อดอก หั้นอยากลองเบิ่ง สะออนใบเตยในหลังบ้านหลายเลย ลองเบิ่ง เพื่อว่าได้ห่อไปทำบุญเนาะ อาจสิห่อข้าวต้มผัดก็มี ห่อกล้วย ห่อขนมลาวๆ ไทยๆ เฮานี่เนาะ อันนี้ก็ลองเบิ่งบะจ่างซะก่อน ถ้ามาชิมนำกันเด้อทุกคนเด้อ ว่าสิแซ่บหรือบ่ ฝีมือแม่พันนี่นะ อ้าว น้องใหม่สิกินเป็นอยู่บ่เนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่เคยกินจักเทื่อ แต่แม่น่ะมักแหล้ว ว่าแซ่บแหล้ว เวลาอากงอาม่าเพิ่นไปไหว้เทศกาลบะจ่าง เพิ่นก็สิมาให้กินพี่น้อง โอ้ย แม่กินเทื่อละหมดเป็นห่อสองห่อพู้นเดะ ว่าแซ่บแหล้ว แต่เฮาเฮ็ดเองนี่ติจักสิแซ่บหรือบ่ อ้าว มาชิมนำกันเด้อทุกคน
สบายดี
<laughs> พี่น้อง หลังจากเฮ็ดเสร็จนึ่งเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย สิมาพบกับบะจ่างแม่พันบัดนี้ รสชาติน่ะบ่ฮู้ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บ ลองเบิ่ง มันฮ้อนเลย เฮาก็นึ่งเสร็จแล้วเด้ สิมาให้น้องใหม่ชิมพี่น้อง อ๋อ ลองเบิ่งกันเด้อ พู้น ความฮ้อนในไอตัวๆ เด้อไง แม่พันเฮาก็นึ่งเสร็จ เบิ่งดูบัดนี้ หน้าตา <laughs> บะจ่างใบเตย บททดสอบพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้ ทดสอบเบิ่งก่อน อุปกรณ์ก็เอาแบบในอันที่มีพี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นไปหามาใส่ดอก มีหยังก็ใส่อันนั้นกันไปเลย ว่าสิแซ่บบ่แซ่บลองมาชิมนำกันเด้อทุกคน แม่พันธุ์ใส่น้องใหม่ชิมก่อน <laughs> ว่าบะจ่างแม่พันธุ์สิเป็นจั่งใด อุ้ย ลอย ไป หน้าตา เด้อ หน้าตางามอยู่เด้อเนาะลูกเนาะ เป็นตาแซ่บอยู่เด้อเนาะ <laughs> โอ้ย เสียงหมาหอนบัดนี้ จะแม่นอีหยังอีหยาเลย โอ้ เสียงสนั่นหวั่นไหว เจ๊จักสามลูกเนาะลูกเนาะ ย่านกินบ่หมด เดี๋ยวเพิ่นให้ FC เบิ่งก่อน ให้พี่น้องเบิ่งก่อน หน้าตาเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิพันสิให้เบิ่ง <laughs> หน้าตาบะจ่างแม่พันธุ์ หลังจากที่แกะออกจากห่อก็หน้าตาประมาณนี้พี่น้อง มาเด้อ มาซิมนำกันเด้อ ให้น้องใหม่ซิมก่อนนะ น้องใหม่ซิม ซิมสิ เป็นกรรมการให้แม่พันธุ์ดู นี่ เอานี่ ซ่อมมาลองเบิ่ง จับซ่อมอยู่ที่ละค่ะนะ ปรุงเมี่ยน เออ โทรศัพท์กับปรุงเมี่ยน สองมือ ใส่เบิ่ง เอานี่เด้อ ฮ้อนๆ <laughs> กรรมการชิมคือน้องใบบัว เป็นจั่งใดลูก ตอบมา แซ่บ โอ้ย พี่น้อง น้องใหม่บอกว่าแซ่บ ให้อีกคำดู แม่พันธุ์ก็ลองเบิ่ง คันสิแซ่บหรือบ่แซ่บก็บ่ฮู้ วันหลังสิห่อเป็นข้าวต้มผัดพี่น้อง เป็นแบบว่า แบบบ้านๆ เฮาคือแล้วไปทำบุญ คันห่อแบบนี้ไปย่านแต่พ่อยายครูบ่เคยกินนะพี่น้อง บ้านเฮา เฮาสิกินแต่ข้าวต้มเนาะ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ มาซิมเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บอยู่เนาะลูกเนาะ ใช้ได้ ใช้ได้ ข้าวเหนียวเฮาก็มีหลาย <laughs> ใบเตยเฮาก็มีหลาย แซ่บแซ่บแซ่บเด้อทุกท่านเลย โอเคเลยแม่นบ่ ผ่านบ่ ให้จักผ่าน ให้ห้าผ่านบ่ <laughs> กินเข้าไป มาเด้อพี่น้อง เอ้ย แซ่บอยู่เด้อ ลองเฮ็ดเบิ่ง ก็แซ่บอยู่เด้ บัดนึ่งเสร็จกันหน้าตาก็คืออยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นทรงบะจ่างอยู่เด้ แต่มันสิแม่เอายางฮัดแน่นไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิกิ้วๆ นี่นะ ถ้าแม่นฮัดค่อยๆ นะก็พอดีเลย เหมือนเลย เหมือนเลยเด้อนี่นะ เอาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อ แม่พันธุ์ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ขอขอบใจหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งแม่พันธุ์กับน้องใหม่ และก็ที่เข้ามาคอมเมนต์ ขอขอบคุณทุกๆ ท่าน มื้อนี้ก็จนมืดจนค่ำนี่พี่น้องเอ้ย เพื่อจะได้มากินบะจ่าง แม่พันธุ์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากติดตามแม่พันธุ์แหน่ กดยังไงก็ได้พี่น้อง ขอบใจทุกๆ ท่าน น้องใหม่ขอกล่าวคำว่า สบายดี บ๊ายบาย